พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมาได้รับพลังของพระเจ้าใน part ที่2นะ
เอ๊
part ที่แล้วทุกคนครับพลังมันไม่ค่อยอลังการเลยนะ part นี้เราเลยจะมาดูพลังอื่นๆบ้างมาดูซิว่ามันจะอลังการไหม
ขอให้อลังการและกันจะได้ดูหล่อเท่หล่อเท
เอ่อ
ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อพวกเราด้วยนะ
ตัวละ10 บาทเท่านั้นนะทุกคน
10 โลสบากเว้ยไม่ใช่10 บาท
งาดูดีประหลาดทุกคน
ไม่เสื้อดูดีแต่หน้าตานายไม่ดูดีเลย
ว้าย
อ่ะล่ะแล้ววันนี้พวกนายจะพลังอะไรไหนมาดูซิเริ่มจากอีเรื่องกันเลยนายจะพลังอะไรวะเพื่อน
นี่ตัวนี้เลยนี่นี่นี่
โอ้โห
เฮ้ย
ย
รอบที่แล้วเป็นยมทูตรอบนี้เป็นนางฟ้ากันเหรอเนี่ย
งั้นเดี๋ยวพี่พาขึ้นสวรรค์นะจ๊ะน้องๆ
เอเลี่ยนพาคือสวรรค์
ฉันขออยู่นรกดีกว่า
ไอ้
และฉลามนายจะเอาพลังอะไรอ่ะเพื่อน
ฉันเอาพลัง window นะ window
ฮะ
พลังวินโดว์
นี่ไงพลังหน้าต่างนะ
อ๋อ
อ๋อมีเล่นมุกภาษาอังกฤษว่ะส่วนชนะจะพลังนี้ไว้ทุกคนพลังไฟนี้เลยนี่
ว้าว
มีเอฟเฟกต์สุดสวยงามใช่ไหมอันนี้อาจจะอลังการก็ได้นะ
ให้ฉันว่าเทสุดๆไปเลย
ดีแต่เอฟเฟกต์อะสิ skill ไม่ดีเหมือนเดิม
โอ้โหพูดงี้มาสู้กันเลยดีกว่าไปเราเข้า
เฮ้ย
tycoon ของแต่ละคนกันเลย
ไปเล
Let's go
ย
แล้วก็มานั่งคิดเงินเก็บเงิน แม่ จะมาซื้อแผ่นนี่เลยทุกคนครับแผ่นอาวุธนี่250โอเคซื้อมาเลยแล้วก็เก็บเงิน502อันนะคือเก็บ1,000แหละเพื่อซื้อขวานไฟกับไฟเวทมนต์โหย
แค่ชื่อก็ดูดุดันซะแล้ว
ใช่
ชื่อโคตรเท่
เดี๋ยวจะรอดูของพวกนายด้วยว่าจะเท่แค่ไหนนะไม่เอาแบบบล็อกสี่เหลี่ยมเหมือน part ที่แล้วนะเว้ยไมค์ครับไม่เอานะโอเคทุกคนครับตอนนี้มี500เลขแล้วมาดูซิว่าขวานไฟเป็นยังไงอาวุธเลขโอ้โหอาวุธโคตรเท่ว้าว
โอ้ยอยากเห็นแล้วว่า
นี่ฟัน สามารถใช้ฟันได้อย่างเดียว
เฮ้ย มันเท่ขนาดนั้นเลยเหรอเจ้ากบ
ดีเท่จริงเว้ยแต่ว่าตรงนั้นมีเอฟเฟกต์ทำไมตรงที่เอามาถือมันไม่มีเอฟเฟกต์วะโอเคชนะที่2แล้วไฟเวทมนต์มาดูซิว่าจะเป็นยังไงโอ้เป็นเหมือนคาถาทุกคนครับนี่เริ่มจากฉลามเลยนายลองโชว์อาวุธเลขของนายซิว่าเป็นยังไง
อย่า
เว้ย
เฮ้ยเข้ากับนายดีอะเนี่ย
แว่ไหนเอเลี่ยนอาวุธแรกนายไหนดูซิอาวุธแรกนายยืนเฉย
จ้า
โอ้โห
แค่ดาบธรรมดานี่นา
อ่ะ
โอ้โห
จ้วงแทง
โอ้ยจ้วง
จ้วงแทง
โอ้โห
จ้วง
อย่า
โยนคิ
แทง
ให้
จ้วงก้าวเดินส่วนของฉันนะพวกนั้นน่าจะเท่กับพวกนาย2คนนะนี่มาดูได้เลย1 2 3นี
โอ้
่ แต่เสียดายไหมมันไม่มีเอฟเฟกต์มาพวกนายตามฉันมานี่ดูดิสองอันนี้คือมีเอฟเฟกต์สุดหล่อที่แต่เอามาถือคือไม่ตรงปก
ไอ้ขโมยได้ด้วยเว้
เฮ้ย
ย
โอ้โหขโมยแบบนี้ตีหัวขโมย
เอ้ยดีแล้วขอเอาไปขายต่อตลาดนัดก่อน
ถอยมานี่ โอ้โหดาบฉันขายตลาดนัดโอ้โหพูดเสียเลยนี่
โอ้ย
ไอ้อย่าตามฉันมา
โอ้ยตัวอ้วนก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเอเลียนช่วยฉันหน่อย
มานี่
นี่ช่วยฉันเร็ว
เจ้าหัวขโม ย
นี่แหละปะทะ
ฟันช่วยฟันหน่อย
เนี่ย เนี่ย
ฟันหัวขโมย
คนไม่ดีต้องลงนรกหรือเปล่า
ต่อไปนะทุกคนคะมาดูอาวุธที่2นี้น่าจะเป็นอาวุธ skill นะฉลามโชว์เลย
อ่ะจืบ
เฮ้ยอะไร
อันนี้
อะไรไม่เหมือนสว่านเลยอ่ะ
เนี่ย
เหมือนสว่านเลยแต่เล็กๆมากไหนลองใส่ skill ใส่เอเลี่ยนดูซิเป็นไงวะ
วิงกาเดียมเลบิโอซา
เอ๊ะ
เฮ้ย
เป็นควันอะไรวะ
มีควันอะไรก็ไม่รู้อะเมื่อกี้
โอ้โหเอ้ยเลือดลดเยอะอยู่นะ
โอ้ยเป็นอึกเลย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
พลังปล่อยท่อไอเสีย
ไหนเอเลี่ยนของนายลองโชว์ซิ
จับ
โอ้โหซาบอด้
เฮ ย
อ่านหนังสือแป๊บ
โอ้ยเนื้อหามันแบบว่าเป็นอุกกาบาตเลยว่ะของนายนี่
อ่านไม่ออกเลย
เอเลี่ยนใส่ได้เลยอยากดูดิอลังการแค่ไหน
ยา
เฮ้ย
เดี๋ยวลองใส่ใหม่ดูฉันจะลองซูมเป็นกล้องแบบนี้จะมองเห็นง่ายกว่า
ไอเสื้อ อะไรของนายอ่ะจะเกิบ
โอเคของฉันนี่เป็นอันนี้ไว้พวกนาย
โอ้โห
เขาเพลิง
อ่ะลองใส่ฉลามดูนะ1 2 3
โอ้
โอ้โห
อ๋อมีการเผาไหม้ก็มีแค่นี้แหละทุกคนครับอย่าบอกนะว่า
โอ้มีไม้ด้วย
part นี้จะไม่อลังการอีกไงมาเก็บเงินมาพังเหมือนเดิมมานี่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 เดี๋ยวมาซื้อแผ่นอาวุธอันที่2ชั้น2ตรงนี้แล้วก็รอเก็บเงินซื้อ skill พวกนี้นะทุกคนครับโอเคไปเก็บเงินต่อได้ตอนนี้มีเงิน 25,000 แล้วทุกคนครับจะมาซื้อนี่เลยไฟดาบของพระเจ้าแล้วก็เป็นชุดแต่งตัวนะครับแล้วก็นี่ potion ภูเขาไฟโอ้โห
อย่าซื้อเหมือนกัน
เอ้ยซื้อเหมือนกัน
ว้าวโอ้ยไฟดาบของพระเจ้าเท่มากแบบมันมีเอฟเฟกต์โคตรเท่แต่พอถือนี่คือไม่มีนะทุกคนโอ้ยเวลาฉันเดินมันมีรอยไฟตามตูดด้วย
ว้าว
อ๋อเป็นตอนเฉพาะถือดาบแล้วนี่พอไม่ถือก็จะไม่มีโอเคทุกคนครับแล้วก็เก็บ potion นี้ด้วยเป็น potion อะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูทีเดียวแล้วกันนะโอเคแล้วก็มาใส่ชุดนี่ชุดโคตรเท่บอกเลยนี่
จึ๊บนี่ <laughs> ชุดของฉันเป็นงี้
เฮ้ยโอ้ ว่าเราเท่จริงมาว้าวเดี๋ยวรอไปดูของเอเลี่ยนซิเอเลี่ยนนายอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ ว่าไงจ้า
อ๋อเจเลียน
ไปขโมยชุดเจ้ากบมา
โอ้ย
อ้าวเดี๋ยว
โอ้ ย โอ้ยใส่ซ้ำได้ด้วย
ไอ้แล้วถ้าฉันไปขโมยชุดเอเลี่ยนเป็นไงวะเนี่ยไปดูดิ มันจะแอบเบลขึ้นหรือเปล่านี่ อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเจ้ากบ
อ๋อลืมไป
นั่นนายไปบอกฉันแล้วเล่า
ว่ามีเลเซอร์
ประตูก็สว่างเหลือเกิน
ไหนลองดูดิทุกคนคะมาใส่ชุดเอเลี่ยนดูดิ
มันจะเป็นไงนี่เอ้ยมาแล้ว
อ๋อนี่ไง
เอ้ย
ดูดิ
เจ็บ
โอ้โหย ไอ้จะว่าไปก็เทพอีกแบบนะนี่
อาเจ้าขอเอาด้วย
เฮ้ย มีเขาด้วย
อ่ะล่ะพวกนายนะเดี๋ยวเราไปดู2 skill ที่เราเพิ่งได้มาเริ่มจากฉลามเลยเฮ้ยเดี๋ยวจะว่ากลับไปชุดเดิมดีกว่าไหมคือมันงงไงใครเป็นใคร
นั่นดี
ไหนดูของเอเลี่ยนซีอาวุธที่3ของนายนั้นเป็นยังไง
แง่
โอ้โห
โอ้ย
ยธนูแห่งแสง
ขอยิงหัวใจหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เอามา ยิงหัวใจ
ฉลามนี่แน่
ไอ้โอ้โหยิงซะแรงเลย
โอ้ย ความรักอันรุนแรงนี่เอเลี่ยนนะมาดูของฉันของฉันเป็นดาบแบบนี้นะเว้ยแล้วดูเวลาเดินนี่
โอ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วย
โอ้โห ไหนขอลองเหยียบซิร้อนหรือเปล่า
ร้อนไหมนี่
โอ้โหร้อนร้อน
เนี่ยร้อนตรงไหนเลย
โอ้ยร้อนนี่เลือดนายร้อนอยู่แน่
เลือดนายลดอยู่นะเอเลี่ยน
โอ้ย
จะลองฟันฉลามดูเป็นไง นี่
เอามันก็แค่เจ็บเฉยๆอ่ะ
ได้เป็นการฟันปกติแล้วก็เดินพื้นเป็นไฟแค่นั้นละมั้งฉันมา
ต่อไปก็ถึงตาของฉันแล้วสินะ อ่ะจื้อฟันเฉยๆอะเนี่ย
โอ้ยแต่แรงมากเลยนะ
แล้วไม่มีเอฟเฟกต์เลยเหรอแบบสุดอลังการอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย
ต่อไปมาดู skill ที่4เอเลียนโชว์เลยอันที่4ของนายเป็นไง
อันน่ะ
โอ้ยแล้วปีกเล่นทำอะไรได้บินสูงเหรอลองกระโดดดิอาจจะบินสูงก็ได้นะ
เจ็บ
ไป
อ้าว
เจ็บ
ไหน
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
อ้าว ว่าอย่างนี้ก็คือแบบโจมตียากเลยดิอยู่ข้างบนนั้น
เฮ้ยอ้าว
ของฉันเป็นเหมือน potion ไฟอันนี้นะดูซิว่าเป็นไงลองใส่ฉลามดูเอากินเองเหรอ
อ้าวกินเองไอ้หัวร้อน
อ้าว เฮ้ยไหนลองดูดิ
วิ่งชนเลย
ไม่
โอ้ยไม่มีอะไรเลย
มีหัวไหม้แบบนี้มันเป็น skill buff หรือเป็นอะไรหรือเปล่าแบบหัวร้อนไปด้วยฟันไปด้วยได้ไหม
โอ้ยไม่ฟังทีเดียวตายเลย
โดดฟัน
โอ้ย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 
โดดฟัน
อ้าว skill ที่4ของฉันปรากฏกาย
เดี๋ยวอะไรในเฮ้ยเดี๋ยว
ใส่อิ๋วโง่
โอ้โหย ไออารมณ์มันขี่สเก็ตบอร์ดไอพวกนายมี skill บินน่ะโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพอเรียกไม่ได้ใส่ชุดนะ
โอ้ ย <laughs>
มันดูไม่เข้ากับนายเลยปีกอันสวยงามนี้
ออกจะเป็นเทพบุตร
นี่ฟันเลยไม่
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหมาะ
ย
โอ้ย
โอ้พวกนายมี skill บินฉันไม่มีเอ้ยหรือว่าฉันอาจจะบินได้ไหนลองดูกันนี้ไม่แน่นะอาจจะบินได้
อะไรอาจจะบินได้ก็ได้
บินผมมีความรู้สึกว่าพอกินยาหัวร้อนปั๊บเนี่ยมีความวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลยดูดีโดฉันวิ่งกับนายนี่เร็วมากเลย
โอ้ยเร็วอย่างเห็นได้ชัดเลยอะเนี่ย
โอ้ย
อ๋อนี่ไง
วิ่งแซงเลย
พอยาหมดฤทธิ์ก็วิ่งช้าอ๋อยาฉันมันคือยาที่กินแล้ววิ่งเร็ว
โอ้ยบินแนวตั้ง
โอ้ย
ลอยขึ้นไปเลยจะกบ
อะไรเลี่ยน
จะเตียด
เดี๋ยวช่วยส่งเคอให้เดี๋ยวช่วยส่งเคอให้เอง
ฟันหัวฉันที
อย่า
ว้าย
นี่แน่
แล้วทุกคนมาเซอร์นี่แผนอาวุธนี้นะครับจะเป็น2 skill สุดท้ายนะก็จะเป็นยาเพิ่มเลือดกับพลังงานลาวาโอเคเก็บเงินต่อ 50,000 แล้วค่อยมาซื้อแล้วทุกคนครับตอนนี้ผมมีเงิน 50,000 แล้วนะจะมาซื้อ potion สุขภาพยาเพิ่มเลือดแล้วก็มาซื้อพลังงานลาวาตรงนี้โอ้โห เท่มากอาวุธนี้ เริ่มจากฉลามเลยโชว์เลย skill อันสุดท้ายของนายอาวุธสุดท้าย
อย่า
เฮ้ย
โอ้โห ขวดยาดองมานี่
นี่น่าจะเป็นระเบิดนะ
โอ้ยเออว่ะโอ้ยลองจุดดู
ลูกใหญ่มาก
อาเจ็บ
ไหนลองดูนี่จะระเบิดแรงแค่ไหน
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ระเบิดทอร์นาโด
โอ้ระเบิดพายุหมุนนี่เองไอเรียนในชงนายนี่โอ้ยพ
นี่แน่
โอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
อทีเดียวพอ ไหนดูของไอเรียนสิ
จะโชว์ขวดยาทำไมเนี่ย
นี่เป็นยาฮิว
ฉันกดผิดนี่นี่นี่อันนี้ของจริง
โอ้โห
โอ้โห
ย
งานดูดีเปล่า
ไหนลองใส่ดูดิเป็นไง skill นี้
เงยยา
มาดูของฉันนะอันนี้หูเท่เท่ดูซิว่าเป็นไงจะลองยิงพวกนายดู1 2 3
โอ้
ยาย
เตรียมตัวสู้ได้เลยนะ1 2 3เริ่มมา
เริ่มเลยดีแน่
ไปแล้ว
ฟัน
ระเบิดบินหนีแหละ
บินไปไหนยิงลูกไฟไป
พยากระสุนควันนี่แน่
ยิงไปลูกไฟไอ้พวกนายลงมาโอ้โหมีดาว
นี่ปลาดาว
นี่จัดการนางฟ้าก่อนเลยนี่ฟันฟันฟัน
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินยาโอ้โห
ย่า
ฟัน โอ้ดาบโอ้ดาบนายมันฟันปิวนี่หว่าเนาะเอาล่ะมาสู้รอบสองกันนะ5 4 3 2เร็ว
ไม่จัดการเอเลี่ยนก่อนเลยลืมใส่เกาะนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยอย่าทำลายฉันอย่าทำลายฉันฉันเพื่อนพวกนายนะอย่าอย่า
นี่โจมตี
ฟัน
อย่า
ฟันเรียบร้อย <laughs> โดนรอบหลังเอเลี่ยนฟันเอเลี่ยน
เออ เอ้ยเฮ้ย
ฟัน <laughs> รอบสุดท้ายขอแบบมันๆนานๆได้ไหมแบบสู้ดูเดือนหน่อยดิ
อาจา
นี่แน่โจมตีพลังควัน
รย์เนี่ย
ยิงไป
ปาระเบิด
ปานี่ไปลูกไฟโอ้ยโดนโย
แน่ แน่
ว้าวโว้
ไอ้โอ้โหนึกว่าจะโดน skill นี่แน่ไอ้หนีแล้ว
ฟัน ยิงลูกไฟ
เฮ้ยยังไม่โดนจับกบเลย
นี่แน่ยิงยิงควันยิง
แน่
โอ้ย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 
ควัน
เอ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห อ้าโอเปียว
นี่ต้องเจอพลังทอร์นาโดของฉัน
จะกบไปไหนนี่
อยู่นี่ไว้เลียนอยู่นี่ไ
ไอ้บินตาย
นี่
ว้ฟัน
นี่แน่
ฟัน
นี่แน่
ฟัน
ว้
นี่แน่นี่แน่
ลูกไว้
า
ไปว่าทุกคนครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะถือว่าคลิปนี้ก็มีความสนุกอยู่ตรงที่มันก็มีพลังที่ดูอลังการอยู่แหละถึงแม้จะไม่มากแต่ก็ดีกว่าคลิปที่แล้วนะ
ใช
ใช่
่
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
กลับสวรรค์แหละบ๊ายบาย
โอเคไว้เจอกันโอ้ยทิ้งเลยนะ
อ้าวเดี๋ยวไปส่งอ่ะ